ด้านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร สส ระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยได้กล่าวขอความร่วมมือจากคนเสื้อแดงให้รอฟังการพิจารณารับรองสสของกกต.โดยไม่ไปกดดันเพื่อให้กกต.ทำงานอย่างอิสระและมั่นใจว่าทุกฝ่ายจะได้รับความเป็นธรรมเชื่อว่าคนเสื้อแดงทุกคนมีเหตุผลไม่น่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
จะให้ความ เบื้องต้นเชื่อว่าทุกท่านจะมีเหตุผลนะคะเชื่อว่าคงไม่น่าจะเกิดแบบนั้นนะคะแล้วก็เชื่อว่าทุกคนคงจะ ฟังผลก่อนค่ะคงไม่น่าจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นค่ะเพราะประเทศชาติวันนี้เราเองเราอยากจะเดินข้างหน้าแล้วนะคะแล้ววันนี้เราอยากพูดกันว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรและเราจะต้องช่วยกันในเรื่องของการหารายได้เข้าประเทศด้วยนะคะเพื่ออีกมุมหนึ่งที่เราต้องมานั่งคุยกันแล้วค่ะในบรรยากาศวันนี้นะคะ
นางสาวยิ่งลักษณ์บอกอีกว่าได้นัดประชุมสสใหม่และว่าที่สสของพรรคเพื่อไทยในวันพรุ่งนี้เพื่อวางกรอบการทำงานและถ้ามีเวลาว่างจะลงพื้นที่ไปช่วยผู้สมัครของพรรคที่ได้ใบเหลืองในการหาเสียงสำหรับการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีที่มีกระแสข่าวว่าจะให้นายวิกรมคุ้มไพโรจน์อดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงลอนดอนรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนั้นนางสาวยิ่งลักษณ์ได้ปฏิเสธที่จะให้ความชัดเจนโดยกล่าวเพียงว่ามีชื่อที่ผู้ที่เหมาะสมอยู่ในใจบ้างแล้วแต่ยังไม่ลงตัว